อันนี้ก็เป็นคลิปต่อจากเหตุการณ์เตรียมเนื้อ ตัดภาพมาที่ในห้องฉันบัดนี้ ล่าสุดเป็นหม่องเก็บเครื่องดื่มเก็บน้ำเก๊กฮวย อุ้ย อุ่นใจบักคัก มื้อแลงคือสินอนหลับฝันดีวะ <laughs> เอา ก็นอนเฝ้าแนวมักเนาะ ก้อนแก้วก้อนคำนางก็ยังว่าให้ฉันเด้ เนี่ย เอา สมใจอยากนอนถมไปโลด อยู่หน้าบ้านบรรดาย่าๆผู้เฒ่า เขาเจ้าก็มัดเครื่องสมมา แต่ว่าไคแน่อยู่หญิง เพราะว่าหยังติ เครื่องสมมาต่างๆนะ บ่ได้ซื้อเลย บรรดาหมอน เสื่อ ผ้าไหม แม่ย่าฉันลาวเฮ็ดเองเบิด แม้กระทั่งสาดที่ใช้ปูอยู่เฮือนทุกผืน ย้ำเด้อหญิง ทุกผืน แม่ย่าฉันเฮ็ดเองเบิดค่ะ แม้กระทั่งพาขวัญอันนี้ แม่ย่ากับทีมงานลาวก็เฮ็ดเองค่ะ <laughs> คันผลิตน้ำเก๊กฮวยเองได้ แม่ย่าฉันลาวคือสิเฮ็ดว่ะ เป็นไดมาตรฐานบ่ล่ะคุณนายชมพูนุชน่ะ อันนี้บรรดาแม่ครัวเขาเจ้าก็สิคนลาบแล้วก็ต้มเนื้อเพื่อสิห่อกลับบ้านไปกินไผกินมัน หลายคนก็สิถามแม่นบ่ว่ามาซอยงานแบบนี้แม่ครัวมีกินมีห่อบ่ บ่ต้องห่วงค่ะ ห่อก็ห่อ เพราะว่าหยังติ เพิ่นมีน้ำใจ เพิ่นมาซอย การห่อมันก็บ่แปลกค่ะ มันเป็นการตอบแทนเพิ่นอย่างหนึ่ง เพราะว่าหยังว่าติ การพึ่งพาอาศัยกันของคนบ้านเฮา มันก็เป็นเรื่องที่อบอุ่นใจบ่คัก การตอบแทนแค่นี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบ่คักเลย แต่ว่าที่พวกเธอเม้นมาถามว่ามีบ่ห่อไปเป็นโลแบบขนไปเป็นชิ้นเป็นตอนจังซี่แหม มันเป็นไปบ่ได้แท้แน่นอนค่ะ เพราะว่าหยังติ กุญแจตู้เนื้องัวนะ ห้อยอยู่แอวแม่ย่าฉันอันตันค่ะ แม่นลาวสิยากปานใด ผู้ใดอยากเบิกอีหยังก็ต้องมาเอานำลาว <laughs> หญิง ฉันเว้าไว้ตรงนี้เลยเด้อ งานมื้อนี้ฉันสิบ่ลงทุนไปล้างถ้วยเด็ดขาด เพราะว่าหยังว่าติ ฉันก็ถือว่าฉันเป็นเจ้าภาพคนหนึ่ง เราจะไม่ล้างให้มือเราเปื่อยค่ะ ตกแลงมาแขกทางเจ้าบ่าวก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว พวกฉันก็พากันจัดแต่งแบ่งบายหาพาข้าวต้อนรับเพิ่น ก็สิเป็นอาหารค่อนข้างไทยๆแน่ แต่ว่าบางคนก็กินลาบกินต้มได้ บางคนก็กินดิบได้ บางคนก็กินบ่ได้จังซี่นะ บางคนเขาเจ้าก็กินฮอดตำบักหุ่งได้พุ้นเด้ และนี่ฉันย่างถือแก้วไปป้องแป้งกับปู่ ปู่ก็บ่แม่นผู้ใดดอกค่ะ แฟนของย่าสันน้องสาวแม่ย่านั่นล่ะ <laughs> นี่ปีนเกลียวบ่คัก เนี่ยบอกแล้วฉันนะ คันเป็นสะใภ้คือบ้านคือเมืองเขาก็บ่แม่นฉัน อันนี้ผู้ที่ยืนซอยหอมอยู่นี่ก็คือเก่านั่นล่ะที่ฉันแนะนำไป น้องสาวของพ่อปู่ค่ะ ผู้ที่คนลาบอยู่นี่ก็เป็นปู่คำพอง เป็นแฟนของเพิ่น หญิง ฉันอยากสิบอกว่าปู่คำพองนะ เอาเรื่องการคนลาบคนก้อยลาวยืนหนึ่งเลยค่ะ เหมือนลาวเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อีหลีเด้ คนอีหยังมาเฮ็ดลาบแซ่บแท้ อันนี้ลาวก็เฮ็ดเหมือนซกเล็กนี่ล่ะ บอกเลย ตับแบบเน้นๆ ถืกใจชะนีดุดบักคัก ระหว่างยืนถ่ายคลิปอยู่นี่เนาะ อีนี่ก็รอเด้ ปานใดปู่สิเอิ้นมาซิมเนาะ <laughs> เอาสู ก็เห็นสีมันเป็นตาแซ่บเนาะ หลังจากปู่เอ่ยปากเอิ้นแค่นั้นแหละ ว้าย อีนี่ก็ขลาดฟ้าวแล่นไปซิมเลยค่ะ หลายคนก็สิเป็นห่วงฉันแม่นบ่ว่าฉันกินแนวดิบๆแบบนี้หลาย บ่เป็นหยังค่ะ ฉันกินเหล้าขาวฆ่าเชื้อแล้ว <laughs> มาเด้อหญิง FC ใกล้ๆ ออมๆแอมๆ มาซอยหอมซอยกัน คืนนี้ก็สิเป็นคืนก่อนงานแต่งเด้ FC ก็สิว่าเนาะสู ป๊าด ขนาดทันได้ฮอดงานแต่งเด้ คลิปเจ้ามาหลายแท้ยาย เอาหญิง ฉันบอกแล้ว ฉันเก็บทุกช็อต เก็บทุกรายละเอียด และนี่บรรดาแม่ครัวทั้งหลังบ้านหลังสวน เขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้เซาเฮ็ดงานเด้ ขั้นตอนของการเฮ็ดหนังนี่มันหลายขั้นตอนอีหลีเด้ เผาแล้วก็เอาสกอตไบรท์ไปขูดออก ขูดออกแล้วก็มาต้มอีกเด้สู กรรมวิธีการเฮ็ดหนังนี่สี่ห้าขั้นตอนพุ้นนะ จากนั้นทีมงานออแกไนซ์ เขาเจ้าก็ได้พากันมาเฮ็ดมาจัดซุ้มอยู่หน้าบ้าน ฉันก็ได้จัดแต่งแบ่งบายเสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟน้ำเก๊กฮวยให้น้องๆ บอกเลยทีมงานออแกไนซ์ทีมนี้นะ มีแต่ตาฮักบักคัก มีแต่คนเป็นกันเอง เว้าดีๆ เว้าเก่งๆ ทั้งนั้นเลย หญิง ก็มีหลายคนท้วงฉันตอนฉันไลฟ์สดเนาะ อย่าเอาแนวไปหาปักผมแบบนี้เถาะ มันบ่คือ มันบ่เป็นธรรมชาติ มันดูโอเวอร์ เอาหญิง คันเป็นธรรมชาติก็บ่แม่นฉันตั๊ว คันดีๆ งามๆ พอด้ามพอดี มันบ่แม่นฉันค่ะ อีหยังที่เว่อร์ๆ ลวงๆ นั่นล่ะดุจดิวค่ะ <laughs> โอ้ย ก็ให้ปักให้ติดแน่ มันเคียง แล้วเบิ่ง คันบ่ปักไว้ ผมสิลงไปจุ่มเศษอาหารแล้ว คนแฮ่งบ่มักสระผมเป็นเดือนอยู่ หญิง พวกเธอเข้าใจฉันบ่ ฉันเป็นเจ้าภาพ ฉันก็ยังคงสิยืนยันคำเดิมว่า ฉันสิบ่ลงมือล้างถ้วยเด็ดขาด ลูกคุณหนูตัวจิ๋วอย่างเราจะไม่ลงมาล้างถ้วยล้างชามให้มือมันเปื่อยนะ ฉันเป็นคนหนักแน่นพอ คันว่าฉันบ่ล้างก็คือฉันบ่ล้าง ฉันบ่มักจับอีหยังแบบนี้ อุ้ย แค่คิดก็สกปรกแล้วค่ะ <laughs> เอฟซีได้ฟังจังซี่ก็คือสิหมั่นไส้ฉันเนาะ ยาย อันผู้นั่งหน้าบานๆ ล้างถ้วยงอกๆ เบิดมื้ออยู่นั่นแม่นไผซะนะ คันบ่แม่นเจ้าว่าติ <laughs> บอกแล้ว ดุจดิวเป็นคนหนักแน่นพอ ไม่แตะคือไม่แตะค่ะ ไม่ล้างคือไม่ล้าง ลูกคุณหนูยืนยันคำเดิม <laughs>